ในการนั่งกรรมฐานนี่ เราต้องรู้จักจิตของเราให้ดี แต่จิตของเรานั้น เวลาที่เราภาวนาอยู่นั้น มันเริ่มเป็นเอกคตาคือจิตเป็นหนึ่งขึ้นบ้างไหม หรือไม่ คือเวลาภาวนาสิ่งที่เราภาวนาเราจำได้แล้ว บางทีมันว่าของมันเรื่อยไปงั้นแหละ แต่สติไม่ได้คุมมันไว้ เมื่อสติไม่ได้คุมมันว่า ก็ไม่รู้มันว่า เช่นว่ากรรมฐานห้านี่ว่าเกสาโลมาหรือเปล่า เดี๋ยวเราจับได้ไม่ใช่ว่าเกสาโลมานี่มันเอาอะไรมาว่าปนก็ไม่รู้ อย่างนี้ขาดสติ ที่จิตมันตั้งไม่ได้ก็เพราะมีเหตุอย่างนั้น มีอารมณ์อื่นก็มาแทรก เรียกว่าวิตก อารมณ์ คือวิตก มันวิตกนอกจากว่าวิตกในกามคุณหน้าในพยาบาทใน เบียดเบียนตนเองหรือผู้อื่นแล้วมันมีเอาสัญญามาบ้าง สัญญาเช่นสวดมนต์ที่เราท่อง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 เราท่องทุกวันทุกวันทุกวัน เวลาเราว่าเกสาโลมาเดี๋ยวมันเอาโยจักก็มาอะไรมาว่า สัญญา มันเราต้องจำให้ได้ แล้วก็ไอ้จิต ที่เราจะนั่งมันก่อนจะนั่ง มันรู้สึกว่าขี้เกียจไหม ถ้าขี้เกียจนี่สำคัญ ต้องเอาต้องละทันที หรือจิตของเรารู้สึกว่า มีฉันทะ มีความพอใจ ที่จะนั่งนั่นดี แต่จิตมีที่บาท มีฤทธิ์ ทีนี้ เวลาเวทนาเกิดขึ้น จะเป็นทุกข์ใดๆก็ตาม เป็นว่าไม่คิดมากขึ้นมา เราก็รู้ละแล้วมันก็ยังคิดอยู่เรื่อย อย่างนี้ เราก็ต้องให้เย็นให้สุขุม คือใช้ขันติ อย่าไปไม่พอใจมัน มันเจ็บมันปวดก็เหมือนกัน ต้องรักษาจิตให้สะอาดอย่าไม่พอใจ ความไม่ ให้ความไม่พอใจเกิดขึ้นนั่นแหละเป็นอุปสรรคของการตั้งแห่งจิต เป็นเอกคตา ต้องไม่ให้มี ความไม่พอใจมันพวกโทสะนี่ เป็นมันปวดนักมันคันนักหรือยุงมันรบกวน อะไรเหล่านี้ พอยุงรบกวนก็คิดเบียดเบียนเขาแล้วคิดจะตีให้ตาย นั่น เป็นวิตกแล้วนั่น หรือมดมันมากัดอยากจะขยี้มันให้ตาย หรือหมามันทำเสียงกระทึก อยากจะ ตีมันชัก นั่นคิดเบียดเบียนแล้ว นั่นผิดมรรคนะ เราต้องวางเฉยได้อารมณ์วางเฉยไม่ยินดียินร้าย นี่การที่จิตจะตั้งได้เร็วเป็นปกติอยู่ที่กำจัดอารมณ์นี่แหละ แล้วก็เหมือนกันที่มันจะฟุ้งจะซ่านอะไรขึ้นมามันเกิดขึ้นมาก่อน มันเกิดเดี๋ยวเรื่องนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ คือไปกระทบอะไรข้างนอกเข้ามาแล้วเอามาเก็บเอามาคิดนั่นตัวอันตราย กระทบอะไรที่ไม่พอใจก็ตาม หรือที่พอใจก็ตาม เอามาคิดมานึกมาจำไว้ไม่ได้อย่าเอามา หรือที่เรานั่งแล้วเรามีความสุข รู้สึกว่าสบาย กายก็สบายใจสบาย พอใจนั่งยิ้ม นั่นก็อีกเหมือนกัน สุขเวทนา มันตั้งได้แหละ แต่เราไปติดสุขเวทนา มันทำให้จิตเป็นอุปาทาน ไปติดภพ คือเทวโลก การติดสุขเวทนา หรือมีความพอใจในศีล ที่รักษาดีแล้วก็ ใจก็ยิงอยู่ว่ากูตายที่นี้ไม่เป็นไร เป็นเทวดาแน่ ใจก็จิตก็ยึด อย่างนี้ไม่ถูก ต้องไม่ยึดอะไร นั้นการนั่งที่จิตตั้งได้มันเลย คือว่ามันอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ถ้าเราละมันไม่หายมันไม่ดับก็ต้องใช้ความอดทนแต่ก็ต้องเพียรละมันอยู่นั่น การเพียรเพ่งพิจอยู่ คือสังวร คืออนุรักษ์คณาประทานเพียรตัวที่สี่รักษาจิตอยู่ เมื่อรักษาจิต รักษาจิตก็คือสตินั่นแหละ เมื่อรักษาจิตอยู่ ถ้าสติมันเพ่งอยู่แล้วมันก็รู้แล้วว่า จิตมันเอาอะไรมา ตรงนี้สำคัญ แล้วละทั้งนั้น คือไม่เอาอะไรทั้งสิ้น ให้จิตมันว่างอยู่ได้ นั่นแหละคือเป็นจิตพระนิพพาน ไปทางนั้น แล้วก็เมื่อเราภาวนาก็นั่นมันเป็นอุบาย เป็นอุบายเท่านั้น ให้จิตมันยึดกรรมฐานจะได้ก็เพื่อ จะไม่ให้มันเอาอารมณ์อื่นขึ้นมานึกมาคิด ถ้าเราให้มันทำงานซะอย่างนี้แล้ว จิตมันต้องทำงานต้องท่องอันนี้อยู่ สติคุมมันอยู่ ไอ้ที่มันจะแทรกขึ้นมานั้นถ้าสติมันแข็งมันแทรกขึ้นมาไม่ได้เพราะว่าที่มันจะแทรกขึ้นมาสติมันรู้ซะก่อนมันรู้แล้ว แล้วโดยเฉพาะ เรื่องราคะเรื่องความกำหนัดหรือเรื่องความใคร่ ถ้ามันนึกขึ้นมาเมื่อไหร่หรือมันคิดขึ้นมาเมื่อไหร่กำลังมันมาก ต้องระมัดระวังให้ดี มันต่อกันยาวเหยียดเลย พอคิดขึ้นมาแล้วสังขารมันปรุงมันแต่งไปใหญ่โตทีเดียว อันที่ดับไม่ลง แต่นี่พอจิตมีเรื่องเหล่านี้ มีอารมณ์เหล่านี้ก็มาจิตก็เศร้าหมอง เมื่อจิตเศร้าหมอง จิตจะเป็นเอกคตาจิตเป็นไม่ได้ เมื่อเป็นไม่ได้ จะลงถึงฌานที่สี่มันลงไม่ได้ ฌานหนึ่งฌานสองพอฝืนได้ แต่ว่า ถ้าพอหนักแรงพอมีแต่เรื่องนึกคิดตลอดเวลา ฌานหนึ่งก็ไม่มี ถอยหมด ที่นั่งไม่ได้หรือทนอยู่ไม่ได้ อดทนไม่ได้ก็เพราะมีอารมณ์ ก็มีทุกขเวทนา หรือถ้ามันไม่มีอารมณ์ทางจิต การมีอารมณ์ทางจิตนั่นก็เป็นทุกข์ทางจิตนั่นเอง จิตจะเป็นทุกข์ คือ เมื่อเราดับไม่ลงมันก็เป็นทุกข์ไม่พอใจ ถ้าพอใจมันก็เป็นทุกข์มันเป็นสุขเวทนา เป็นพวกที่ เป็นสุข ถ้าไม่พอใจก็ เป็นฝ่ายทุกขเวทนาพวกโทสะขีนา มันเป็นไฟ ถ้าพอใจก็เป็นพวกราคะขีนา มันเป็นไฟ คราวนี้ถ้าไม่รู้ทั้งสองอย่างว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็โมหะขีนา ความโง่ก็เป็นไฟพวกหนึ่ง เราต้องรู้ ทางการรักษาจิตการระวังจิต การประหารกิเลส โดยอาศัยบริกรรมภาวนา ทับลงไปก็ได้ ว่าให้มันกระชั้นชิดเข้า สติคุมมันก็ ไม่กี่เที่ยวมันก็ดับ เพราะมันไม่มีโอกาสขึ้นมาได้ ความงอกของกิเลส ถ้ารับมันมันก็งอกเจริญงาม เหมือนกับต้นหญ้าต้นไม้เหมือนกัน ถ้าเอาไม้ทับเสีย มันก็ขึ้นมาไม่ได้ นี่ก็เหมือนกันถ้าเราข่มเสียเราละเสีย หรือ เราว่ากรรมฐานทับลงไปเสียมันก็ขึ้นมาไม่ได้ สำคัญนี่การปลูกฝังนี่อิทธิบาทสี่พละห้า เราต้องปลูกฝังให้มั่นคง ฉันทะ ความพอใจรักใคร่ ในสิ่งนั้น หรือในสิ่งที่เรากระทำอยู่นั่น วิริยะ คือเพียรเพ่งพิจอยู่เพียรบริกรรมภาวนาอยู่ มัน เกิดอะไรเกิดขึ้นมา เราเพียรภาวนาอยู่มันเกิดขึ้นมาก็ละมันนั่นใช้เพียรตัวที่สองปหานประทาน ไอ้ใช้ ถูกละเพียรตัวที่สองปหานประธานมาท้าย แล้วก็นี้จิต ในจิตของเรามีอารมณ์มากก็มันเศร้าหมอง ถ้าจิตมันโปร่งมันว่างมันสงบ จิตของเราก็ผ่องแผ้ว นี่ตรงกับสติปัฏฐานสี่ที่ว่าให้รู้อยู่ ว่าจิตเศร้าหมองหรือผ่องแผ้ว ทีนี้ วิมังสา มันติตรองพิจารณาในสิ่งนั้น คือสิ่งที่เกิดนั่นแหละตาเห็นรูปหูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่นลิ้นได้รส สิ่งมากระทบกายเย็นหรือร้อนหรือหนาวหรือแข็งหรืออ่อน อะไรก็ตาม มันคันมันเมื่อยมันปวด อันนั้นเป็นโผฏฐัพพะ เรารู้เราก็ละ ก็ไม่มีรูปกับนาม รูปก็เวทนาสัญญารูปก็ธาตุสี่ดินน้ำไฟลม เวทนาไอ้นามก็สัญญา เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นพวกนามมันอยู่สองแห่งนี้ แล้วทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นก็ไม่ใช่มันเที่ยงอะไรมันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปเกิดขึ้นแล้วมันดับไป การอยากคิดดับไม่ให้เกิดอีก ถ้าคิดดับไม่ให้เกิดอีก นั่นก็คือตายนั่นแหละ แต่รูปนั้นไม่เกิดแล้ว มีแล้ว แต่ไม่ใช่ศูนย์พอไปมีรูปใหม่มันก็เอาอีก มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นธรรมชาติอย่างนั้น สำหรับผู้ที่ ไม่มีอาสวะแล้วก็ใช่ว่าสิ่งเหล่านี้จะไม่มีมันมีอยู่นั่นแหละ แต่ว่าเราอยู่เหนือมัน มันอยู่ข้างใต้ มันไม่มีกำลังไม่มีฤทธิ์ที่จะขึ้นมาแตะต้องได้ อะไรเกิดขึ้นที่จิต รู้มันก็ดับ รู้มันก็ดับไม่ต้องละรู้มันก็ดับ พอรู้ไอ้นี่พวกไหนมันก็ดับ อันที่ว่าโลกุตระ อยู่เหนือโลกคนพ้นโลก นี่ให้เข้าใจในเรื่องจิต ในเรื่องรูปกับนาม ที่เราจะบังคับไม่ให้มันเจ็บมันบังคับไม่ได้ บังคับไม่ให้มันตายก็บังคับไม่ได้ จึงว่าไม่เที่ยง ที่ไม่เที่ยงก็เพราะอย่างนี้ เราบางเวลาที่มันจะเป็นหวัดมันก็เป็น เวลาจะไข้มันก็ไข้ เวลามันเป็นแผลมันก็เป็น พอเป็นแผลเรามันผีเกิดขึ้นมาบอกมึงอยากขึ้นมานะ มันไม่เชื่อ มันขึ้นมาต้องใช้ยาหรือต้องผ่าเอาหนองออก นะให้รู้ว่านั่นมันเป็นธรรมดาธรรมชาติ เกิดขึ้นมาก็ ใช้ยา หรือให้หมอ เขาฉีดยารักษาผ่าตัด เพราะพระพุทธเจ้าก็อนุญาตไว้แล้ว ปัจจัยที่สี่ เราต้องนึกอย่างนั้น ข้อสำคัญเนี่ยให้เราเห็นถึงความทุกข์เป็นสำคัญที่สุด ให้มองเห็นถึงความทุกข์ ที่มันเกิด อยู่กับสัตว์ทั้งหลายตลอดเวลา แล้วก็ทุกข์อะไรไม่สำคัญเท่าทุกข์เกิดทุกข์ตาย นี่คือความไม่แน่นอน ถ้าใครเกิดแล้ว อยู่จน โลกนี้หมดสิ้น ถูกไฟไปกันไหม้ไป ไม่ตาย ก็ไม่จำเป็นต้องปฏิบัติไปพระนิพพาน ไม่จำเป็น โลกนี้มันก็ไม่ทำลาย ถ้าว่ามันของเที่ยง มันเกิดขึ้นมาแล้วมันก็อยู่ไป ไม่ต้องนับเวลามันอยู่ตลอดกาล แต่โลกนี้ก็ไม่เที่ยง นี่เราเห็นเป็นก้อนดินก้อนหินต้นไม้ภูเขาแม่น้ำ มหาสมุทร พอถึงคราวถึงวาระหมด กำลังของธรรมชาติ ไฟไปกันดวงอาทิตย์ขึ้นหนึ่งดวงสองดวงสามดวง ตอนสามดวงนี่ไม่มีอะไรเหลือแล้ว สองดวงก็ไม่มีอะไรเหลือแล้ว ต้นไม้ต้นไม้ไม่มีเหลือแล้ว เหลือแต่ก้อนหินพอสามดวงนี่ก้อนหินก็มันมีเหลือแล้วเป็นไฟหมดแล้ว สี่ดวงห้าดวงหกดวงเจ็ดดวง เป็นเถ้าถ่านเป็นขี้เถ้าหมด ไม่มีอะไรเหลือเลย มันเป็นอย่างนี้ แล้วมันก็เกิดขึ้นมาอีก ฝนตก เมื่อ ไฟไหม้แล้วก็ฝนตก ตกไม่รู้ตกมาจากไหนตกท่วมหมด สวรรค์กี่ชั้นกี่ชั้นก็ท่วมด้วย ตกมา แล้วก็เหลือพรหมโลก บางแห่งว่าอากนิฏฐพรหม แต่พรหมโลกนี่ เพราะ คงแต่แค่ท้าวมหาพรหมเพราะ เวลา พอฝนตกลมพัด พอลมพัดไอ้น้ำมันก็งวด งวดเก้างวดเก้าก็เป็น ฟองขึ้น ที่เรียกว่า งวดดิน เขาเรียกอะไรลืมแล้วล่ะ มันเป็นฟองขึ้นแล้วก็เหมือนเป็นแผ่นดินอะไร แต่มันมีกลิ่นหอมถึงพรหมโลก ตามมาพรหมก็ลงมา ได้กลิ่น พอลงมาแล้วก็ ไปสูดกลิ่นนั่น ทีหลังก็ ความหอมมันยั่วยวนชวนใจนะ กายก็หนักขึ้นพรหมโลกไม่รอด นั่นเป็นปฐมมนุษย์คนแรก แล้วก็ขยายเรื่อยมา เป็น งวนดิน และเป็นรากดินเถาดินอะไรเป็น จะมีวัฒนาการมาเรื่อยจนเป็นข้าวสาลีเกิดขึ้น แต่ข้าวสาลี สมัยโน้นนั่นไม่ต้องมาตำไม่ต้องมาสีหรอก ไปเก็บมาถึงก็กินได้เลยเอามา สำเร็จรูป แต่ความมีกิเลสของมนุษย์ที่เกิดขึ้น เกิดสะสมขึ้นได้ขึ้นที่หลังข้าวสาลี ก็ต้องไปเก็บมาต้องเอามาทำมาแต่ง มาเอามาต้องใส่หม้อหุงแต่กลับไม่ต้องมี ต้องการกลับอะไรมันก็ ต้องการสิ่งใดมันก็สิ่งรสสิ่งนั้นเกิดขึ้น ข้าวสาลีนั่นก็ ท่านเขาเรียกว่าโชติอะไรนั้น มีก้อนหินสามก้อนตั้งเอาหม้อตั้ง เอาข้าวใส่น้ำใส่ไฟลุกขึ้นเอง แล้วก็มันสุกแล้วก็หอม นั่นเรื่อยมา มนุษย์พอเกิดขึ้นมาก็เพราะมีอวิชชาติดมา ก็เกิด การสะสมข้าวสาลีข้าวสาลีก็เกิดเองเกิดเช้า เกิดเย็น เกิดเย็นก็เกิดเช้า เป็นเต็มเหมือนเดิม แต่ที่เกิดสะสมขี้เกียจเดินบ่อยๆเอามาไหว้ในบ้านมากๆเอาแล้วเกิดแข่งแย่งแล้วคนมากขึ้น ทีนี้ก็เกิดแบ่งเขต เขตนี้ของพวกนี้เขตนั้นของพวกนั้นเอามีเจ้าของ ระบบศักดินาเกิดขึ้นตั้งแต่นั้น นี่มันเป็นอย่างนี้ แล้วก็หมุนเวียนมาจนถึงเดี๋ยวนี้ นี่เรื่องมันชั่วเจ็ด ชั่วของ ลัทธิทางการเมืองก็จัดให้เจ็ดชั่วแล้ว วิวัฒนาการ แล้วเราบอบเลยก็เรียกแล้วระบบคอมมิวนิสต์แล้วไอ้คอมมิวนิสต์มันเอามาเป็นแนวบรรทัดฐานคือทรัพย์ทั้งหลายมันมีใครเป็นเจ้าของเป็นของกลาง นั่นเดิมมาแหละที่ข้าวสาลีเกิดขึ้นเองอะไร ทีหลังก็เป็นระบบศักดินาเกิดขึ้นต้องครอบครอง แบ่งเป็นเขตเป็นเขตเนี่ย แล้วตอนหลังก็มาระบบ อย่าอธิบายเรื่องการเมือง เดี๋ยวรู้มากไป นี่มันเป็นอย่างนั้นแหละ นี่เราให้รู้ความเป็นจริงนั่นแหละ แล้วก็ คิดเถอะว่าคิดเท่านี้พอไม่ต้องคิดมาก กูอยู่ในชาตินี้นี่ตายเมื่อไรกูก็ไม่รู้ กูตายแล้วกูก็ต้องเกิดอีกหรือเปล่าเกิดอีกเกิดเป็นอะไรอ่ะ ไม่รู้อีกเหมือนกัน นี่ไม่รู้ว่าเกิดเป็นอะไร ถ้าเกิดอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน มันเกิดเป็นอะไรก็ยังไม่รู้จะรู้ว่าเกิดอยู่ที่ไหนวะ ฉะนั้นทำไป เราหาที่เกิดได้แน่ถ้าเราทำสร้างบุญไว้ดี รักษาศีล อย่างน้อยศีล ที่จะเป็นเทวดาศีลรักษาศีลกรรมบท10ได้ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ดื่มสุราไม่อะไร ไม่พูดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเหลวไหล แล้วก็ ไม่คิดโลภอยากได้ของผู้อื่น แล้วก็มีความเห็นตรง อย่ามีความเห็นคด ความเห็นคดก็คือว่า ตายแล้วสูญนั่นแหละนั่นความเห็นคด นรกสวรรค์ไม่มีนั่นแหละความเห็นคด พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มันมีสมมุตินั่นความเห็นคด ไม่ใช่ความเห็นตรง เราต้องเชื่อตามพระพุทธเจ้าเรียกว่าความ ที่ว่าสัมมาทิฏฐิคือมีความเห็นตรง ตรงตามอริยสัจสี่นั้นตรงที่สุด ตรงเป็นกลาง ส่วนอื่นๆตรงเป็นส่วนประกอบ ให้เชื่อกรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วให้เชื่อสิ่งนี้ อย่าเชื่อโชคเชื่อลาง การเชื่อตายแล้วเกิด เราอย่าเข้าใจว่าเราตายรูปนี้เราไปเกิดเป็นรูปนี้ไม่ใช่ ไปเกิดเป็นรูปใหม่อะไรที่ไป ปัจจัยให้ไปเกิดวิญญาณ อะไรเป็นผลส่งให้ไปเกิดกรรม กรรมดีกรรมชั่วนั่นแหละ บุญและบาปนั่นแหละ ต้องเกิดแน่ ไปเกิดที่สุขไปเกิดในเทวโลก แล้วก็วนลงมาเป็นมนุษย์อีก หรือบนลงไปเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกได้ทั้งสิ้น แล้วแต่กรรม เมื่อเรารู้กฎแห่งกรรมแล้วว่าเราจะทำกรรมดีหรือกรรมชั่วดี